สาวอิ๋วมีไส้กรอกมานำสาวอิ๋วลืม ร้านนี้ก็แซ่บจ้ะ อืม ว่าไง วุ้นเส้นหมูแล้วก็มีข้าวอืม สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามาพ้อกับบรรยากาศยามแลงแลงอีหลีจ้ะหกโมงกว่าแล้วจ้ะมีเทิงเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเต็มท้องนาเลยจ้ะฝนเพิ่งหยุดตก สาวอิ๋วก็เลยไปซื้อแกงเขียวหวานมาจ้ะ วงเล็บซื้อเด้อจ้ะพี่น้องสาวอิ๋วบ่ได้เฮ็ดเองแต่ว่าร้านนี้เพิ่นแซ่บแฮงสาวอิ๋วมาราดข้าวเลยจ้ะพร้อมแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง มีทั้งลูกชิ้นปลาไก่เลือดไก่จ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำสาวอิ๋วเลย โอ้ยแซ่บแฮงอีหลีจ้ะพี่น้องร้านนี้สาวอิ๋วมักแฮง อืม กะทิเพิ่นเคี่ยวจนแตกมันจ้ะพี่น้อง อ้ารสชาติเข้มข้นแฮง บักเขือก็สุกพอดีอืม ข้าวเขียว อาจจะมีเสียงซาวเป็นเสียงกบเสียงเขียดแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าฝนฝนเพิ่งตกเราไปตะกี้เอง สาวอิ๋วมาแบบขี้ตมเต็มเลยจ้ะ อืม เบิ่งจ้ะชิ้นไก่เพิ่นอลังการแฮง อืม หาขนมจีนบ่ทันจ้ะพี่น้อง นาทีนี้ฝนตกราดข้าวอย่างเดียวเลย ข้าวร้อนๆเลยเด้อจ้ะนี่ แกงก็ร้อนข้าวก็ร้อน ข้าวก็เขียว แกงเขียวหวานอีกมีแต่แนวเขียวๆเลยจ้ะ มื้อแน่ก็สร้างถนนจ้ะพี่น้องเอาบรรยากาศ อืม เลือดไก่เพิ่นก็บ่มีกลิ่นคาวเลยจ้ะพี่น้อง อืม บักเขือนี่สาวอิ๋วมักแรงจ้ะพี่น้อง ความสุกแบบระดับพอดี สาวอิ๋วลืมไส้กรอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สาวอิ๋วมีไส้กรอกมานำ สาวอิ๋วลืม ร้านนี้ก็แซ่บจ้ะ อืม ว่าไง วุ้นเส้นหมูแล้วก็มีข้าว อืม ห้องไก่แห้งจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าปิดท้ายจ้ะพี่น้อง ข้าวไก่ เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง อู้แซ่บสมใจอยากแฮงจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ให้แฮง คันพี่น้องมาคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า